วันหยุดที่ 5 มีนาคมค่ะเพื่อนคะก็แต่ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพของเราไม่ได้หยุดค่ะท่านเดินทางมาร่วมงานกิจกรรมนะคะ Pop-Up Park ค่ะพื้นที่สาธารณประโยชน์ซอยนาวงประชาพัฒนา 21 เขตดอนเมืองค่ะในงานก็มีนะคะนายสาโรจน์พลฤทธิ์ค่ะผู้อำนวยการเขตดอนเมืองแล้วก็คณะผู้บริหารเขตเจ้าหน้าที่นะคะและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงร่วมกิจกรรมค่ะก่อนไปดูกิจกรรมนะคะแอดมินพาย้อนไปนิดนึงค่ะเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะนายสาโรจน์พลฤทธิ์ค่ะผู้อำนวยการเขตดอนเมืองและก็คณะผู้บริหารเขตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะติดตามความคืบหน้าการปรับสภาพพื้นที่รกร้างว่างเปล่าค่ะก็เนื้อที่ประมาณ6ไร่นะคะบริเวณท้ายซอยนาวงประชาพัฒนา21ค่ะพื้นที่ก็เป็นทางยาวนะคะสวยงามนะคะและติดกับคลองบ้านใหม่ค่ะก็สำนักงานโยธาค่ะสำนักงานโยธาได้นำเครื่องจักรแล้วก็กำลังคนค่ะเข้าทำการถมดินนะคะเคลียร์พื้นที่ปรับผิวดินให้มันเสมอกันค่ะขุดร่องระบายน้ำลงยางทางเดินนะคะเพื่อหลังจากนั้นจะทำการออกแบบเตรียมปรับภูมิทัศน์เป็นสวนสาธารณะค่ะแล้วก็เตรียมปลูกต้นไม้ต่อไปนะคะก็มาถึงกิจกรรมวันนี้ค่ะจัดโดยกรุงเทพมหานครนะคะร่วมกับสสค่ะแล้วก็กลุ่มเวลพาร์คค่ะ ตั้งใจนะคะเพื่อพัฒนาพื้นที่สีเขียวสาธารณะขนาดเล็กในเมืองให้มีคุณภาพและก็ยั่งยืนนั่นเองค่ะ
มาดูตั้ง2-3 เดือนที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีแนวคิดมา เดี๋ยวให้ท่านก็มีทางบีปาร์คนะคุณยศ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็น landscape ป่ะ
ใช่ครับคุณครูวิสามณีฮะ
landscape นี่เก่งมากเลยผู้ใหญ่มิที่ทำกับเรามาตลอด
ครับ
ทำโครงการสวน15นาทีเป็นไอ้ street park นะ park ยาวๆลองอธิบายวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็วันนี้เราก็จะเริ่มจากกระบวนการมารับฟังความคิดเห็นครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าก็จริงๆเราก็ ลงสำรวจชุมชนนะครับรับฟังความคิดเห็นแล้วเราก็มาทำเป็น pop up park
อ่า
ก็คือว่าก่อนจะทำจริงเนี่ยเราก็ทำเหมือนสวนจำลองครับท่านผู้ว่าทำให้เห็นว่าถ้าเกิดเราจะมีที่นั่งมีต้นไม้เก็บเป็นลักษณะนี้ชุมชนพี่ๆน้องๆจะ
ชอบไหม
ชอบไหมแล้วเราเดี๋ยวจะมารับฟังความคิดเห็นกัน
อ่า โอเค
เดิมพื้นที่นะคะเคยถูกบุกรุกค่ะเพื่อนถูกสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะคะปัจจุบันได้มีการรื้อถอนเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็กำลังดำเนินการจัดทำเป็นสวนหย่อมขนาดเล็กนั่นเองค่ะตามนโยบายสวน15นาทีของผู้ว่าราชการของเราค่ะก็หวังว่าประชาชนในพื้นที่นะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการรวมความคิดเห็นค่ะแล้วก็ออกแบบพื้นที่สีเขียวสาธารณะค่ะตอบโจทย์ตรงตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพนะคะช่วยกรองฝุ่นละอองก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีพื้นที่สาธารณะที่สามารถทำกิจกรรมออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกระจายตัวอยู่ทั่วทุกพื้นที่ค่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนโดยตรงค่ะก็ในงานค่ะพ่อเมืองของเราเนี่ยก็ร่วมปลูกต้นกระพี้จั่นค่ะมันเป็นไม้ประดับค่ะแล้วก็มีช่อดอกที่สวยงามนะคะเมื่อถึงฤดูกาลออกดอกค่ะกระพี้จั่นจะทิ้งใบนะคะแล้วก็ผลิดอกสีม่วงอมครามค่ะกระจ่างไปทั้งต้นเลยค่ะเนื้อไม้ก็สามารถใช้ในการก่อสร้างได้นะคะทำเครื่องมือช่างหรือว่าทำเครื่องมือการเกษตรค่ะทำเยื่อกระดาษนะคะส่วนลำต้นก็ต้มดื่มบำรุงเลือดได้ค่ะส่วนใบก็สามารถนำมารับประทานได้ค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลค่ะเพื่อนกิจกรรมค่ะเพราะเมืองของเราเนี่ยพยายามหาพื้นที่พัฒนานะคะ Pocket Park ค่ะหรือว่าเป็นสวนสาธารณะขนาดเล็กค่ะการเข้าถึงประชาชนภายในระยะ800เมตรหรือว่าเดินใช้เวลา 10-15 นาทีนะคะท่านก็ศึกษาพื้นที่ของทางราชการเอกชนอาทิเช่นนะคะสถานที่ราชการแปลงที่ดินเปล่าค่ะพื้นที่รอการพัฒนาพื้นที่รกร้างซึ่งติดขัดข้อพวกกฎหมายอยู่นะคะแล้วก็พื้นที่จุดบอดต่างๆค่ะของโครงสร้างพื้นฐานพื้นที่ระยะถอยร่นค่ะพื้นที่ว่างเปล่าหน้าอาคารใหญ่ๆนะคะรวมถึงการเปิดให้ประชาชนค่ะร่วมเสนอพื้นที่ศักยภาพน่าพัฒนานะคะอาศัยกลไกทางภาษีที่ดินนะคะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างจูงใจให้เอกชนมอบที่ดินให้กับกทมพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวเพื่องดเว้นการเสียภาษีนั่นเองค่ะก็กทมของเราค่ะเพื่อนให้ความสำคัญนะคะกับสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะเพื่อการพักผ่อนแล้วก็สันทนาการของประชาชนทุกคนค่ะ ก็อยากให้ประชาชนเข้าถึงพื้นที่พักผ่อนใกล้ตัวค่ะเพื่อนใช้เวลาเดินแป๊บเดียวค่ะไม่ต้องเสียเวลานะคะบางครั้งเราอยากออกกำลังกายแต่ถ้าเกิดอยู่ไกลเกินบางทีเราก็ทำให้เราขี้เกียจค่ะเป็นไปได้เลยค่ะอันนี้ก็ท่านก็ต้องการค่ะให้ประชาชนเนี่ยบางเฉพาะคนที่ชรานะคะเขาสามารถออกกำลังกายใกล้บ้านค่ะแค่เดินมา15นาทีนะคะก็ท่านก็หวังจะกระจายทั่วกรุงเลยค่ะเพื่อนตามนโยบายของท่านนะคะเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็กำแพงกรองฝุ่นทั่วกรุงสวน15นาทีสิ่งแวดล้อมดีสุขภาพดีนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆของท่านผู้ว่าของเราในวันหยุดนะคะแอดมินก็นำมาเสนอกันค่ะแล้วก็ดูการพัฒนาต่อๆไปนะคะในส่วนของที่ต่างๆค่ะแล้วก็นำมาพูดคุยกันอีกนะคะเพื่อนสวัสดีวันหยุดนะคะและขอมีความสุขแล้วก็ไปทำบุญวันมาฆบูชาด้วยนะคะเพื่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ปลูกเยอะให้มันเป็นแนวเลยอ่ะ
ส่งมาค่ะส่งมา ค่ะก็เดี๋ยวตรงนี้จะเน้นไม้ยืนต้นเลยค่ะ
นะ
จะเน้นไม้ยืนต้น เพื่อให้ร่มเงานะคะ แล้วก็จะได้ร่มรื่นสร้างบรรยากาศที่ดีและเป็นแหล่งอยู่อาศัยของนกด้วยค่ะ
ตกลงไม่มีเจ้าของแน่หน้าที่เนี้ย
เป็นที่สาธารณะค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีมีคนเอาโฉนดมา ยึดกลับไปเลยตาย
มันเขียนในโฉนดเรียบร้อยแล้ว
อ้าวเขียนโฉนด